มาติดตามบิ๊กวอลผ่าโลกมาครงไม่รอดฝรั่งเศสประท้วงคลั่ง 2.3 ล้านทั่วประเทศ ปารีสเละปะทะเดือด ตำรวจเจ็บ 108 จับเกือบ 300 เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างน้อย 108 นายได้รับบาดเจ็บระหว่างการประท้วงวันแรงงานในฝรั่งเศส การปะทะกันอย่างรุนแรงปะทุขึ้นทั่วประเทศ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเดินขบวนต่อต้านการปฏิรูปเงินบำนาญที่ประกาศเป็นกฎหมายโดยไม่ลงมติ และเป็นที่ถกเถียงกันอย่างต่อเนื่อง และเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่คนฝรั่งเศสไม่ยอมทนรัฐบาลของตัวเองอีกต่อไป วันที่ 3 พฤษภาคม 2566 สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์รายงานว่าชาวฝรั่งเศสยังคงประท้วงรัฐบาลอย่างดุเดือด ผู้ประท้วงเกือบ 300 คนถูกจับกุมระหว่างการประท้วงใหญ่ในวันแรงงานของฝรั่งเศส เพื่อต่อต้านการปฏิรูปเงินบำนาญที่เป็นข้อขัดแย้งในวันจันทร์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจมากกว่า 100 นายได้รับบาดเจ็บระหว่างเหตุการณ์ความไม่สงบเจอรัลดามานิน รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของฝรั่งเศส กล่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าตำรวจได้มีการควบคุมตัวประชาชนทั้งหมด 291 คนทั่วประเทศ โดย 111 คนถูกจับกุมในปารีส เขาสังเกตว่ามีเจ้าหน้าที่อย่างน้อย 108 นายได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเป็นตัวเลขที่เขาอธิบายว่าหายากมากสำหรับการประท้วง แต่เกิดขึ้นแล้วเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมารัฐมนตรีระบุว่าในเมืองหลวงของฝรั่งเศสเพียงแห่งเดียวมีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 25 นาย โดยนายหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ใบหน้าและมือ หลังจากที่โดนระเบิดขวด ดามานินรวมจำนวนผู้เข้าร่วมการประท้วงทั่วประเทศไว้ที่ 782,000 คน แต่สหภาพแรงงาน CGT โต้แย้งตัวเลขนี้ โดยอ้างว่าประชาชนกว่า 2.3 ล้านคนออกมาเดินประท้วงทั่วประเทศแล้วอย่างต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์ แม้ว่าการชุมนุมจำนวนมากเป็นไปอย่างสงบแต่การปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างตำรวจและผู้ชุมนุมก็ปะทุขึ้นในบางสถานที่ตามภาพที่มีการแชร์บนโลกโซเชียลมีเดียผู้ประท้วงมีการขว้างกระสุนปืนและระเบิดขวดใส่ตำรวจซึ่งตอบโต้ด้วยการใช้ปืนฉีดน้ำและแก๊สน้ำตาทางการฝรั่งเศสประณามความรุนแรงดังกล่าวโดยนายกรัฐมนตรีอลิซาเบธ บรอนกล่าวว่าในขณะที่วันแรงงานเป็นช่วงเวลาแห่งการระดมพลและความรับผิดชอบอย่างมีความรับผิดชอบฉากของความรุนแรงที่อยู่ข้างขบวนนั้นเป็นสิ่งที่รับไม่ได้อย่างยิ่งขณะเดียวกันดามานินอ้างว่าความรุนแรงได้รับแรงกระตุ้นจากกลุ่มซ้ายสุดที่รู้จักกันในชื่อบล็อกสีดำเขากล่าวว่าตำรวจได้มีการเผชิญหน้ากับอันธพาลที่มีความรุนแรงอย่างยิ่งซึ่งมีเป้าหมายเดียวเพื่อฆ่าตำรวจและโจมตีทรัพย์สินของผู้อื่นในปารีส ลียง และนองฝรั่งเศสปั่นป่วนจากการประท้วงครั้งใหญ่มาหลายเดือนซึ่งเกิดจากแผนการของประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอ็มมานูเอล มาครงที่จะเพิ่มอายุเกษียณจาก 62 เป็น 64 ปีเพื่อแบ่งเบาภาระทางการเงินของประเทศมาครงลงนามในกฎหมายปฏิรูปในเดือนเมษายนหลังจากใช้อำนาจพิเศษตามรัฐธรรมนูญเพื่อเลี่ยงสภาแห่งชาติและสภาล่างของฝรั่งเศสโดยไม่มีการลงคะแนนเสียงแน่นอนเลยว่าการประท้วงยังยืดเยื้อกันขนาดนี้เศรษฐกิจของประเทศจะเหลืออะไร บริษัทจัดอันดับฟิชได้มีการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของฝรั่งเศสแล้ว โดยเตือนว่าการต่อต้านของประชาชนต่อการปฏิรูปเงินบำนาญจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างรุนแรง หน่วยงานดังกล่าวมีการลดอันดับเครดิตจาก AA เป็น AA ลบด้วยแนวโน้มที่คงที่การปรับลดอันดับหมายความว่าฝรั่งเศสถือเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงมากขึ้นสำหรับนักลงทุน ซึ่งอาจจะนำไปสู่ต้นทุนการกู้ยืมที่สูงขึ้น หน่วยงานดังกล่าวระบุว่าฟิชเชื่อว่าแรงกดดันทางสังคมและการเมืองที่เกิดขึ้นจากการประท้วงต่อต้านการปฏิรูปเงินบำนาญจะทำให้การรวมบัญชีการเงินมีความยุ่งยาก ทั้งเสริมว่าการตัดสินใจของรัฐบาลที่จะหลีกเลี่ยงการลงคะแนนเสียงของรัฐสภาเพื่อผลักดันการปฏิรูปเงินบำนาญจะมีแนวโน้มที่จะส่งเสริมให้กองกำลังหัวรุนแรงและต่อต้านรัฐบาลหนักขึ้นฟิชเตือนว่าการหยุดชะงักทางการเมืองและการเคลื่อนไหวทางสังคมซึ่งบางครั้งรุนแรงมากทำให้เสี่ยงต่อวาระการปฏิรูปของมาครงและอาจสร้างแรงกดดันต่อนโยบายการคลังที่ขยายตัวมากขึ้นหรือการพลิกกลับของการปฏิรูปก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงของฝรั่งเศสได้มีการลงนามในกฎหมายปฏิรูปเงินบำนาญที่ไม่เป็นที่นิยมเมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาแม้จะมีการชุมนุมประท้วงทั่วประเทศและการต่อต้านในรัฐสภาหลายเดือนมาตรการดังกล่าวได้เพิ่มอายุเกษียณจาก 62 ปีเป็น 64 ปีหลังจากการบังคับใช้ฝ่ายค้านทางการเมืองและสหภาพแรงงานต่างสาบานว่าจะต่อต้านต่อไปนักวิเคราะห์เตือนว่าเนื่องจากพรรคของประธานาธิบดีไม่มีเสียงข้างมากในรัฐสภาจึงอาจเป็นเรื่องยากสำหรับการปฏิรูปด้านอื่นๆเนื่องจากความไม่สงบในที่สาธารณะยังคงยืดเยื้อไม่มีท่าทีว่าจะยุติเมื่อใดบูโน่ เลอแมร์รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจของฝรั่งเศสให้คำมั่นว่าปารีสจะดำเนินการปฏิรูปโครงสร้างต่อไปแม้ว่าจะมีคำเตือนจากฟิตหรือการประท้วงหนักก็ตามเมื่อวันเสาร์เจ้าหน้าที่ให้คำมั่นว่าจะเร่งทำการลดหนี้ของประเทศฟื้นฟูการเงินสาธารณะลดการขาดดุลและลดรายจ่ายสาธารณะให้เร็วขึ้นดูท่าแล้วไม่น่าจะมีการประนีประนอมกันแล้วและจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้เข้าข่ายมิกสัญญีและมีแนวโน้มก้าวไปสู่สงครามกลางเมืองท่ามกลางกระแสร้อนของสงครามใหญ่ระหว่างรัสเซียและนาโตภายใต้ตัวแทนยูเครนที่กำลังคืบคลานเข้ามาแม้ว่ามาครงพยายามที่จะลากฝรั่งเศสออกจากสนามรบแต่อาจจะสายเกินกว่าจะควบคุมผลที่จะเกิดขึ้นจากการผูกหางไว้กับวอชิงตันมาก่อนหน้านี้อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง